ในปีงบประมาณ 2563 สำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 11 ได้ดำเนินกิจกรรมในส่วนของศูนย์บริการวิชาการ การพัฒนาสังคมและการจัดสวัสดิการสังคมในระดับพื้นที่ ซึ่งเป็นกลไกในการขับเคลื่อนภารกิจของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ส่งเสริมประสิทธิภาพทางสังคมในลักษณะการพัฒนาศักยภาพและสร้างเครือข่าย ตอบสนองยุทธศาสตร์ชาติ ตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 รวมทั้งเป็นหน่วยงานเพิ่มความรู้และทักษะ ให้แก่หน่วยงานในความรับผิดชอบของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ การจัดทำองค์ความรู้ Knowledge Management KM 3 เรื่อง การปฏิบัติการทางสังคมแบบบูรณาการเชิงพื้นที่ Social Lab ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน และเป็นแหล่งประสานการบริการพัฒนางานด้านสังคมและจัดสวัสดิการสังคม 7 พื้นที่ 1. องค์การบริหารส่วนตำบลทับช้าง อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา 2. องค์การบริหารส่วนตำบลนาเกต อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี 3. เทศบาลตำบลท่าสาป อำเภอเมือง จังหวัดยะลา 4. เทศบาลเมืองสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส 5. ตำบลท่าเรือ อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูล 6. ตำบลเขาปู อำเภอศรีบรรพต จังหวัดพัทลุง 7. อำเภอบางเป้า อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง การพัฒนางานประจำสู่การวิจัย Routine to Research เรื่อง การจัดทำระบบฐานข้อมูลเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตตำบลทับช้าง อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา การบริการหน่วยเคลื่อนที่ทางวิชาการในเขตพื้นที่ที่ปฏิบัติการทางสังคมบูรณาการ 7 จังหวัด พัฒนาระบบข้อมูลระบบเครือข่าย จัดทำทำเนียบแหล่งเรียนรู้ และการพัฒนาข้อมูลเครือข่ายเชิงกลุ่มเป้าหมายและเชิงประเด็น การอบรมเพิ่มความรู้และทักษะให้แก่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ สสว 11 ทีมขับเคลื่อนจังหวัดวันโฮม ภาคีเครือข่าย อปทพื้นที่ปฏิบัติการทางสังคม 7 จังหวัด โครงการการสร้างสื่อออนไลน์ผ่านมือถือด้วยแอปพลิเคชัน KineMaster เพื่อการประชาสัมพันธ์ สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการทำงาน เพื่อประกอบการผลิตสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสื่อประชาสัมพันธ์หน่วยงาน การประชาสัมพันธ์องค์ความรู้ การให้บริการในรูปแบบต่างๆ